สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ทะเบียนรถ สวนสนาม เลขทะเบียนรถ ในหลวง เสด็จพิธีสวนสนาม สองห้าหกเจ็ด ครั้งแรกในรัชกาล เลขมงคล เลขทะเบียนรถ ในหลวงรอสิบ เสด็จพิธีสวนสนาม และถวายสัตย์ปฏิญาณตน ทหารรักษาพระองค์ ราชวัลลภ สองห้าหกเจ็ด ครั้งแรกในรัชกาล พระลานพระราชวังดุสิต เมื่อวันที่ สาม ธันวาคม หกเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปยังลานพระราชวังดุสิต ท่ามกลางความปลาบปลื้มของเหล่าทหารรักษาพระองค์ โดยมีพลเอกหญิง สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี องค์ผู้บังคับกองผสม ทรงสั่งกองผสม ถวายความเคารพ และกราบบังคมทูลเชิญเสด็จ ทรงตรวจพลสวนสนาม จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประทับยืนบนรถยนต์พระที่นั่ง ตรวจพลสวนสนาม จำนวนสี่กรม สิบกองพัน พิธีสวนสนาม และถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ จัดขึ้นเนื่องในพระราชพิธี มหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ราชวัลลภ เทิดไท้จอมราชา เจ็ดสิบสอง พรรษา มหามงคล นับเป็นครั้งแรกในรัชสมัยที่จัดพิธีสวนสนาม ณ พระลานพระราชวังดุสิต เพื่อแสดงความจงรักภักดี และถวายพระเกียรติสูงสุด แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์จอมทัพไทย ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินในพิธีสวนสนาม ทหารราชวัลลภ ด้วยรถยนต์พระที่นั่ง หมายเลขทะเบียน รยร เก้าหกศูนย์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ